ค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวจากขึ้นรถไฟนะคะ S-Bahn นะคะจากสถานีหลอยน่านะคะ ไปที่ไลพซิกนะคะ เชิญชมได้เลยนะคะเออ Straßenbahn นะคะเชิญชมได้เลยนะคะ อ่าตอนนี้เราก็เดิน ขึ้นรถเออเขาเรียก Straßenbahn แปลว่ารถ tram นะคะ อ่าเป็นทุ่งนาดูสิสีเขียวนะฤดูใบไม้ผลิ สวยงามมากๆเลยนะคะ หลอยน่าเมืองเล็กๆแล้วไปเมืองใหญ่เนาะ เล็กไปเมืองใหญ่
Nächste Haltestelle: Leuna-Kraunitz.
เราเป็นทุ่งนานะคะทุ่งนานะ เอาละเดี๋ยวเข้าตัวเมืองก็จะเป็นบ้านนะตอนนี้เป็นทุ่งนาอยู่เนาะ อันนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นอันนี้ อ่าอะไรนะเขาเรียกว่าตารางตารางรถเดินนะคะรถสีแดงนี่รถเดินมาแล้วแล้วเราจะไปที่สีเขียวนะคะ โดเรนแบกนะคะ นี่ตารางตารางรถนะคะตารางรถเดินเป็นแบบนี้นะคะในรถในรถรางในรถเอ่อ รถแทรมนะคะ จุดจุดเริ่มต้นจากที่ไหนไปที่ไหนมันจะชี้มาให้เราแล้วลง สีเขียวนี่ยังไม่เดินนะคะสีแดงนี่เดินไปแล้วเดินผ่านแล้วเนาะ เอาละแค่นี้นะคะ อันนี้ใกล้ๆหมู่บ้านละ เริ่มเริ่มใกล้หมู่บ้านเข้ามาแล้วเนาะมีบ้านคนเริ่มมีบ้านคนแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ เริ่มมีบ้านคนแล้วเนาะ อ่าเริ่มมีบ้านคนแล้วสถานีมันก็จะหยุดเป็นหยุดเป็นสถานีสถานีนะคะ นี่บาสบาสดูเล่นแบกเมืองเล็กๆนะเราจะต่อไปที่ไลพซิกนะมีเขาเรียกว่า
Da hinten ist die Endstation.
อ่า เราจะนี่เป็น Bahnhof คือเป็นสถานีเล็กๆนะคะแล้วเราจะไป อีกสถานีหนึ่งก็ไปไปต่อรถจาก ตลาดดูเล่นแบกนะคะแล้วขึ้นไปรถไฟไปที่ไลพ์ซิกนะคะ ตอนนี้ดูเล่นแบกเมืองเล็กๆนะคะเมืองเล็กเมืองเล็กพอควรนะ เมืองเล็กแต่ว่าก็ก็มีคนหนาหนาแน่นพอควรนะ เอาละเดี๋ยวเราจะต้องไปต่อรถ
Nächste Haltestelle: Bad Dürrenberg Markt.
ที่นี่ บาสดูเล่นแบกมาร์กนะคะบาสดูเล่นแบกนะคะ เอาละแค่นี้นะคะ
Endhaltestelle. Vielen Dank für Ihre Mitfahrt.
นี่ สุดสถานีแล้วนะคะเราต้องต่อรถอีกคันหนึ่งนะคะไปที่
Final terminal.
ไลพ์ซิก
Thank you for traveling with us.
เอาละแค่นี้นะคะถ้ามีวิวสวยๆจะถ่ายมาให้ดูนะคะแค่นี้ค่ะ นี่ที่นี่ร้านนี่ Stadt Apotheke นี่แปลว่าตลาดนะคะ มีตลาดเล็กๆนะคะ เมืองเล็กๆตลาดเล็กๆแล้วเราจะไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวจากบาสดูเล่นแบกนะเมือง เมืองเล็กๆนะคะไปเมืองไลพ์ซิกนะคะเชิญชมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเราวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวจากบาดดูเลนแบกสถานีสถานีรถไฟบาดดูเลนแบกไป สถานีไลป์ซิกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในรถเอ่อ Regionalbahn เพราะว่ารถ รถไฟช้านะคะเชิญชมได้เลยค่ะ ตอนนี้ถึงถึงชานเมืองไลป์ซิกแล้วนะคะฝนตกนิดหน่อยว่ามีอากาศมืดมากๆวันนี้โอ้มืดมองไม่เห็นเลย มืดมืดมืดอันนี้เราอยู่ในรถนี่รถ Regionalbahn แบบว่ารถไฟช้าเนาะก็มีคนเยอะพอสมควรเนาะ เอาละแค่นี้นะคะ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่สถานีไลป์ซิกนะคะสถานีรถไฟไลป์ซิกนะคะโอ้คนเยอะเลยนะ สถานีใหญ่นะเนี่ยเหมือนฟรังก์ฟวร์ตเลย สถานีใหญ่มากๆเลยท่านไลป์ซิกนะคะไลป์ซิก สายไลป์ซิก อ่าอันนี้มีป้าย ป้ายตารางรถอยู่ที่นี่ ป้ายตารางรถนะคะ ในไลป์ซิกนี่ก็ใหญ่พอสมควรนะคะ เอาละ แค่นี้ก่อนนะคะ นี่สถานมีห้องโถงนี่ใหญ่มากๆเลยเนาะรถไฟนะคะ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ร้านเบเกอรี่นะคะ มีของกินเยอะแยะร้านเบเกอรี่เนาะ ของกินเยอะแยะเลยเนาะ อ่าร้านเบเกอรี่ขนมปังอร่อยอร่อยนะ นี่ขนมปังอร่อยอร่อย เอาละแค่นี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี S-Bahn นะต้องรถไฟใต้ดินนะคะที่ไลป์ซิก ที่ไลป์ซิกเนี่ยค่ะไลป์ซิก Bahnhof เนาะ เอาละแค่นี้นะคะ